สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูนได้มีส่วนร่วมในการกระจายส้มโอเขาใหญ่ โดยผ่านเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดลำพูน จังหวัดสมุทรสงครามนั้นถือเป็นแหล่งปลูกส้มโอที่มีคุณภาพดี และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 แบบนี้อะไรๆก็แย่ เศรษฐกิจก็แย่ พ่อค้าแม่ขายก็แย่ งานบริการต่างๆก็แย่ รวมไปถึงชาวเกษตรกรก็แย่ด้วย มีผลผลิตแต่ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูน ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรประตูป่าจำกัด และเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดลำพูน ช่วยกระจายส้มโอเขาใหญ่ของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด ให้ผู้บริโภคชาวจังหวัดลำพูนได้ลิ้มชิม รสชาติของส้มโอเขาใหญ่ ทั้งหมดจำนวน 1,600 ลูก ส้มโอเขาใหญ่มันใหญ่มาก จัดใส่ถุงเพื่อส่งให้ผู้บริโภคต่อไป ถึงแม้จะใหญ่แต่ก็แกะง่าย แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แห้งหวานกรอบ อร่อย ฟินเวอร์ เกษตรกรยิ้มได้ คนซื้อก็อิ่มใจ